ข้อ 29 นะครับ ขีด 30 สินค้าชนิดหนึ่งมีราคา 70 80 65 77 82 แล้วก็ 56 บาทตามลำดับ มัธยฐานนะครับของราคาสินค้าเนี่ยเท่ากับเท่าใด มารู้จักกับมัธยฐานก่อนนะครับ มัธยฐาน คือ ค่ากลางครับ ของชุดข้อมูล ที่มีการเรียงลำดับนะครับ จากน้อยไปหามาก เช่น 2 4 6 8 10 ถ้าคนนี้ถามว่ามัธยฐานเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เช็คก่อนครับ ข้อมูลเรียงจากน้อยไปหามากแล้วหรือยัง เรียงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ตรงกลางคือเลข 6 มัธยฐานนะครับ ก็ตอบ 6 ต่อมาเนาะ อีกตัวอย่างหนึ่งเนาะ ถ้าข้อมูลเป็น 2 4 6 8 10 12 แบบนี้ครับ มัธยฐานมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตรงกลางนะครับ มันไม่มีเหมือนกับตัวอย่างที่ 1 เนาะ ตรงกลางเนี่ย ถ้าสังเกตครับ มันคือ 6 กับ 8 ครับ เวลาหามัธยฐานในกรณีแบบนี้นะครับ ให้นำ6 กับ 8 มาบวกกันแล้วหาร 2 ครับ นี่คือค่ากลาง 6 บวก 8 ได้ 14 เนาะ หาร 2 2 ตัด 14 ได้ 7 ครับ โอเคนะครับ นี่คือการหามัธยฐานสำหรับข้อนี้นะครับ ข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยยังไม่ได้เรียง ให้น้องนะครับเรียงข้อมูลมาก่อน เริ่มจาก 56 65 70 77 80 แล้วก็ 82 ครับ ข้อมูลเรียงจากน้อยไปมากเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปหามัธยฐานครับ ตรงกลางคือ 70 กับ 77 จะได้ว่ามัธยฐาน จะมีค่าเท่ากับ 70 บวกกับ 77 นะครับ และหารด้วย 2 ครับ 70 บวก 77 นะครับ จะได้เท่ากับ 147 หารด้วย 2 2 1 2 7 2 3 เป็น 6 มีเศษ 1 ด้วยใช่ไหมครับ เติม 0 มาช่วยเนาะได้ 10 2 5 เป็น 10 มัธยฐานของข้อนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ 73.5